สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันครูนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ขอให้คุณครูทุกท่าน มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยนะ เมื่อเช้า เราใส่บาตรพระ กี่รูป
วัดบรค่ายสองรูป
อืม
แล้วก็ไปได้วัด
ชักก็ไผ่
ท่ากอไผ่อีกหนึ่งรูป
แล้วก็หลวงตาฝน พระตี
อ่า
ลงสีข้าว
แล้วก็
แล้วก็ท่านพระครู
อ่า ทั้งหมด
หกรูป
ทั้งหมดหกรูป
ก็นำบุญมาฝากนะคะ ป้าตากับคุณลุงแดง ทำบุญใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด รวมถึงถวายภัตตาหารด้วย ทั้งหมดหกรูปนะคะ นำบุญมาฝาก บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้องทุกท่านนะคะ ก็เมื่อเช้า ไม่ได้ทำคลิป ตอนนี้ ตอนนี้ที่กำลังทำคลิปอยู่นี่ คือกำลังเดินทางกลับ เพราะว่า ทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเยิ้มอย่างนี้นะคะ <coughs> เมื่อเช้าขึ้นรถมาก็ หลับเลย สาเหตุเพราะว่า จะเวียนหัวก็ไม่เวียนหัว ก็เลยต้องหลับอ่ะ ต้องปิดตา คือทานยาน่ะ เวลาทานยาน่ะ ไม่ได้นั่งทานยาหลังอาหารเนี่ย ไม่ได้นั่งทานยาแล้วก็ทำให้เป็นกินกิจจลักษณะ คือ พอทานยาชุดแรกหมดไปแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะกินยาชุด ความดันเข้าไปด้วยหรือยัง แต่ก็กลับมาจากการไปเอาผ้า ผ้าออกแดดเนี่ย ก็กลับมากินยาต่อ แล้วฉะไหนกิน ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดสมมติว่า เท่ากับว่าตากินยาไปสองครั้งใช่ไหม มันเลยเกิดอาการเวียน เวียนหัว
ยากมากเกินไป
โอ้โห แล้วก็ขึ้นรถมาก็กินยา ยาหอมเม็ดๆน่ะนะ แล้วก็บอกคุณลุงแดงว่า มัน มันบอกไม่ถูก ขอหลับดีกว่า ก็เลยหลับ ตั้งแต่ออกจากบ้านบ้านค่ายมาถึงบ้านหมอก็ ชั่วโมงได้เนอะ
ว่า
มาตื่นเอาอีกตอนถึงที่วัดเขาแก้ว ก็เลยบอกคุณลุงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวดูเส้นทางกลับบ้านดีกว่าเนอะ เราใช้เส้นทางกลับบ้าน เอ่อ เส้นทางเกษตรสิริ
อ่า
กลับบ้านเรานะคะ พอถึงวัยตอนนี้แล้วเนี่ย เราเนี่ยเดินใกล้ความตายทุกขณะจิตจริงๆนะ คนเฒ่าคนแก่ก็เดี๋ยวก็เป็นลม จริงๆนะ เมื่อวานไปงานศพ ไปรดน้ำศพเนี่ย ก็เห็นถ้าผู้วายชนเป็นคนที่สูงอายุแล้วเนี่ย คนในครอบครัวไม่สมควรที่จะร้องไห้หรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม จริงๆอย่างป้าตาเนี่ย ตอนที่สมัยคุณตานิด ยังมีชีวิตอยู่ ป้าตาก็เรียกว่าก็ดูแลพ่อ จนถึงวินาทีสุดท้ายนะ ก็ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้นี่เลย ก็ถามว่าทำไมที่ไม่ร้องไห้ เพราะเราทำดีทั้งที่พ่อมีชีวิตอยู่ และก็ล่วงลับไปแล้ว ดีตลอด ดีตลอด แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังทำดีตลอด ด้วยการทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้มีพระคุณ ผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้ามาเนี่ย คุณตานิดเนี่ย จัดอยู่ในผู้มีพระคุณ และเป็นผู้ที่เลี้ยงดูป้าตามาเนี่ย ป้าตาถึงบอกเลยว่า แต่คนที่เขาร้องไห้เนี่ย บางทีร้องไห้เพราะอะไร ร้องไห้เพราะว่าตลอดชีวิตที่อยู่ด้วยกันมา ไม่เคยทำความดีให้กันและกัน ถูกไหม ร้องไห้เพราะสูญเสีย แล้วก็เลยบอกเนี่ย คนเราอ่ะ ตอนอยู่อ่ะ ทำความดีให้เห็นกันเถอะ ตอนตายจะได้ไม่ต้องมาฟูมฟาย ตอนจากกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาฟูมฟาย บางทีลูกร้องไห้ เสียดาย เสียใจ ที่ตอนพ่อแม่อยู่ ไม่ได้ทำดีให้พ่อแม่เห็น ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว ผัวร้องไห้ ที่เมียตาย เพราะว่าตอนอยู่ ก็ไม่เคยดูแลห่วงใยซึ่งกันและกัน ใช่ไหม แล้วก็เมียร้องไห้ให้ผัว เพราะว่าตอนผัวอยู่ ก็มีแต่โขกสับดุด่า ต่อไปนี้กูจะด่าใคร กูจะว่าใคร นี่ไง คนเราร้องไห้เพราะจุดนี้ ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าคุณงามความดีของเขาเลย ยังบอกเลยว่า อ้าว ถ้าสมมติว่า พูดอย่างกันตรงๆ ถ้าคุณลุงแดงเป็นอะไรไป ถ้าป้าตาจะร้องร้องไห้ จำไว้เลยน่ะ ป้าตาร้องไห้เพราะว่าอะไรวะ ต่อไปนี้คงจะลำบาก เพราะว่าที่อยู่ที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้ก็คือกินเงินเดือนของคุณลุงแดง ไม่มีคุณลุงแดงแล้ว เราชีวิตเราก็คงจะอัตคัดขัดสน นี่ไง ร้องไห้เพื่ออะไร เพื่อความผิดพลาด ของตัวเองทั้งนั้นแหละ ถึงบอกเราต้องเตรียม เตรียมตัวเตรียมใจยามอยู่ก็ทำให้ดูแลซึ่งกันและกัน ยามจากไปจะต้องไม่ จะได้ไม่ต้องห่วงหาอาวรณ์ วันนี้ที่ ที่รู้สึกเช่นเนี้ย เพราะมันมีเหตุเมื่อตอนเช้า ลมหนาวมันแรง ระวังนะคะ เอาเขาเลี้ยวค่ะคุณ เข้าไปได้เลย ลมหนาวมันแรง มันมาปะทะผิวกาย แล้วมันก็เหมือนมีอะไรมากระทบ เราก็เลยบอกว่าเออนะ เราอ่ะ ให้ ให้ ทำให้ทุกอย่างอ่ะ เลี้ยงดู เขาเรียกว่า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้มีพระคุณ ผู้ที่เลี้ยงดูข้าพเจ้ามา ผู้ที่ข้าพเจ้าอุ้มชูดูแลมา เนี่ยก็ให้ ให้ทุกอย่างเนี่ย ก็เลยบอกเออ ส่วนเขาจะตอบแทนเราหรือไม่ตอบแทนเรา อันนั้นมันก็เรื่องของเขาแล้ว อันนี้เธอมาขนย้ายอะไรตรงนี้จ้ะเนี่ย อันนี้เราขึ้นเขานะคะ ปกติเราลงเขานะ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นเขา อันนี้ก็เส้นทางนี้ก็จะไปออกตรง เอ่อ
สะพานช้าง
บ้านสะพานช้างตรงศาลเจ้า ตรงนี้ทางมันก็จะเป็น เราเห็นผิวทางเรียบนะคะ แต่ผิวภายในทำไมคุณลุงแดง เนี่ย
มันไม่เรียก
อาจารย์นั่งอะ กินยาไม่ต้องเขย่าขวดเลยแหละ เออ มันทำให้เราเห็นสัจธรรมอะนะ เทวทูตทั้งห้ามีอะไรบ้างล่ะ รู้ไหมเออหนึ่ง การเกิด การเจ็บ เกิด แก่ เจ็บ ตาย และซากศพ เนี่ย แล้วก็บอกว่าให้เราเต็มตัว อย่าไปกลัวกับความตาย เราต้องกลัวการเกิดสิ การเกิดทุกครั้งมีทุกข์ร่ำไป ใช่ไหมพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้นะ เออ คนเราชอบยินดีกับการเกิด แต่เสียใจกับการตาย จริงๆแล้วเราต้องยินดีกับการตาย และเสียใจกับการเกิด แต่คนเราไปให้ความสำคัญที่ ที่ผิด ใบยางจะขึ้นเมื่อไหร่คะคุณ
ก็ประมาณเดือนมีนา
มีนาใช่ไหม
เดี๋ยวเดือน พอใบยางร่วงหมดเดี๋ยวก็แตกใบอ่อน
อ่ะเรา เราจะเห็นถนนแล้วนะ ถนนใหญ่ใช่ไหม ไม่เรียกถนนใหญ่แล้วนะแถวนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะไปคุณลุงก็เอามาชิดตรงนี้กันหน่อยเออ เห็นแล้ว เห็นพื้นหินเลยเนี่ย ใช่ไหม
หินโผล่
หินโผล่เลยอะคิดดูเถอะ เออ
ปูนปูนหายไม่ใช่หิน
อันนี้ก็ แล้วก็ถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวขวาก็ไปสังฆฤกษ์เลี้ยวซ้ายก็ไประยองนะคะบันแรงระยอง อ่าคือวิ่งมาสเลนฉันเลยนะอืม
ใช่
เออ
กลัว
นี่
กลัวทางนู้นมา
ไป ไปวัดผาภูมาศก็ผ่านเส้นนี้นะคะ วิ่งมาสเลนฉันเลย เนี่ย เห็นไหมคะชีวิตของคนเราเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองอะ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันไป เหมือนที่ป้าตาดูแลคุณลุงแดงคุณลุงแดงก็ตอบแทนในการขับรถมาให้ป้าตา ป้าตามาทาน้ำมันมารักษา
หนึ่งปีเต็ม
วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ที่เราได้มา บ้านหมอเบิ้ม คงสุขเนี่ย วันนี้ก็มีคนมาบอกว่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้วมารักษาหมอโอ้โห นานกันจังเลยนะ เส้นเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราก็
แล้วมาครั้งนี้มารักษามาพาใครมา
พา พาใครแต่มีคุณยายคนมานะไม่รู้ตัวแกหรือเปล่านะ
เออ
ตัวแกกลับมารักษาอีกหรือเปล่าไม่รู้ เออ จำไว้อย่างนะคะ คนเราเนี่ยผัวเมียมันก็เหมือนลิ้นกับฟัน บางคนเขาเกิดมาเป็นคู่บุญกัน เขาก็ไม่มี คำว่านี่แต่เมื่อเกิดมาเป็นคู่กรรมกันเนี่ยอย่างป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ยเป็นไม่ใช่คำคนบอกอุ้ยเป็นคู่สร้างคู่สมไม่ใช่ เราบอกเลยและเราก็ไม่ใช่คู่บุญ เราเพียงแต่เราเกิดมาเป็น คู่ทุกข์คู่ยาก แค่นั้นเองสุขเราก็อยู่ด้วยกัน ทุกข์ทำไมคุณลุงแดง
เราก็อยู่ด้วยกัน
เราก็อยู่ด้วยกันนะคะ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ป้าตาอาจจะเป็นคนที่พูดจาไม่เพราะดุดุ ดุแต่พูดความจริง พูดเรื่องจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร ใครชอบ ก็ติดตามเรานะคะ กด ไลค์กดติดตามเราด้วย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็กดผ่านไปก็แค่นั้นเอง แล้วก็ป้าตาก็ฝากเส้นทางบุญของฉันด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เป็นแก้วเก็บความเย็นหรือแก้ว แก้วชงสำหรับชงเครื่องดื่มร้อนของเส้นทางบุญนะคะ รายได้จากคุณเนี่ยร่วมบุญกับเราทุกวันเลยนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์แต่รู้สึกว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราอาจจะเจอ ตรงกับวันพระนะคะ
อ่า
อาทิตย์ที่ตรงกับวันพระแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดือน เดือนหนึ่งจะเจอสัก ครั้งสองครั้งเองนะ
ครั้งเดียว
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เดี๋ยวให้พ้นโค้งก่อน เดี๋ยวคุณลุงแดงจะว่า
มาเลยเสี่ยง
แต่จริงๆก็บอกว่า นี่วัดเขาช่องสลอดแล้ว ก็บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องยกมือสวัสดีก็ได้ ใช้คำว่าสวัสดีด้วยปากก็ได้ เพราะว่ารู้กันอยู่ว่าคุณลุงแดงขับรถ คุณลุงแดงก็จะบอกว่า คุณน่ะชอบเส้นทางบุญของฉันให้ผมสวัสดีตรงตรงโค้งอ่ะอันตรายนะ เดี๋ยวมันจะหลุดโค้ง ไอ้ที่หลุดโค้งอะตั้งใจใช่ไหม ตั้งใจหลุดโค้ง
จาก
<laughs> ถ้ามีสติก็ไม่หลุดโค้งหรอก เนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นโค้งเยอะ เอายัง
โค้งลงเขาด้วยอ่ะ
เอาละค่ะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ